สวัสดีครับ สบายดีไหม สบายดีไหมครับ ผมเมื่อวานนี้เป็นลมนะครับ วันก่อนนี้ก็เป็นลม ทำความสะอาดบ้านแล้วก็เป็นลม ล้มลงกองไปที่พื้นเลย แล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกทีหนึ่ง เออ รู้สึกว่า เอ่อ ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วนะครับ ช่วงเข้าเข้าหกสิบปีแล้ว ก็คิดถึงประเทศไทยมากเลย คิดถึงพ่อนะครับ คุณพ่ออยู่ทางประเทศไทยก็เป็นห่วงลูก อยากให้ลูกกลับมาประเทศไทยอย่างเงี้ย เนี่ย เพราะว่าผลไม้ก็เต็มในสวนนะครับ ส่วนลูกอยู่ทางเยอรมัน ก็ต้องซื้อผลไม้กินแพงๆนะครับ คิดถึงบ้านมากเลย เวลาใกล้จะตายแล้ว <laughs> ขอโทษทีนะครับ เป็นจริงๆแล้วนะ ฟันก็ร่วงนะครับ พอแก่แล้วฟันก็ร่วง เอ่อ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เล่าให้อะไรฟังแปลกๆนะครับ ในชีวิตนี้